สิ่งที่ติดใจก็คือ
ทำไมไม่รักษาตั้งแต่ครั้งแรกทำไมบอกแค่ว่าเอ็กซเรย์แล้วไม่มีอะไรทั้งที่
ทั้งที่คุณอาเนี่ย
แจ้งไปแล้วว่าแขนขามันชาผิดปกติตอนนั้นยังพูดได้อยู่ทำไมโรงพยาบาลยังให้กลับบ้านและมีการเคลื่อนย้ายขยับร่างกายมันมีผลต่อการรักษา
โรงพยาบาลเอกชนสิทธิประกันสังคมอีกแล้วเหรอเนี่ย เป็นกรณีที่มีหลาน
ค่ะ
ของคุณอาคนหนึ่ง มาร้องกับคุณเอกภพสายไหมต้องรอด ว่าอาเนี่ยตกสันเขื่อนมีอาการตัวชา ไปโรงพยาบาลเอกชนเพราะเป็นสิทธิประกันสังคม แพทย์ไม่รีบรักษา บอกแค่ว่าปากถลอก ต่อมากลายเป็นว่ากระดูกคอหัก
กระดูกคอหัก
เสียชีวิต
ค่ะ
เรื่องมันเป็นยังไง
หลานเนี่ยมาร้องกับผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดก็คือคุณเอกภพนะคะหลานชื่อคุณจราธรอายุ28ปีเล่าว่า21มีนาที่ผ่านมา5ทุ่มคุณอาชื่อว่าคุณปันอายุ50ปีออกไปหาเพื่อนนั่งเล่นกันอยู่ที่ริมสันเขื่อนริมคลองรังสิตมันจะสูงสักประมาณ2เมตร
แล้ว
เสร็จแล้วพลัดตกสันเขื่อนใส่ดินที่อยู่ริมกำแพงเขื่อนนะคะกู้ภัยมาเอาตัวไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่ปทุมธานีเป็นโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคม
แล้ว
ประมาณตี 4โรงพยาบาลโทรแจ้งญาติบอกให้ไปรับตัวอาที่โรงพยาบาลพยาบาลบอกว่าหมอบอกว่าอาการไม่ได้มีอะไรมากแค่มีแผลถลอกที่บริเวณลิ้นและปากให้หยุดพักที่บ้าน1วันก็จะหาย
หลานยืนยันว่าตอนนั้นอาพยายามบอกพยาบาลว่าขอแอดมิทเพื่อดูอาการตามสิทธิประกันสังคมเพราะรู้สึกว่าตัวชาแขนขาชาขยับตัวไม่ได้ แต่ยังสามารถพูดคุยได้ หลานอ้างว่าพยาบาลเวรตอนนั้นกลับบอกว่าให้กลับบ้านไป
แล้วก็ให้ญาติเนี่ยไปรับในลักษณะที่คือต้องหิ้วปีกกันนะคะเอาขึ้นรถส่วนตัวออกมาจากโรงพยาบาลเอกชน
แต่ระหว่างทางเห็นว่านายปันอาการไม่ดีก็เลยไปหาป้าที่เป็นพี่สาวของนายปันที่เป็นลูกสาวเป็นพยาบาล พอไปถึง
พอป้าเห็นสภาพอะค่ะก็คือมันไม่ดีจริงๆอะลูกสาวที่เป็นพยาบาลก็ถามอาการเบื้องต้นจนแน่ชัดว่ามันไม่ดีแล้วแน่ๆ
ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลรัฐก็คือสมุทรปราการโรงพยาบาลสมุทรปราการ
พอไปถึงโรงพยาบาลสมุทรปราการคุณหมอทำ CT สแกน
ผลปรากฏว่า
กระดูกคอหักข้อที่5แล้วหักทับเส้นประสาทค่ะ
ทำให้
ไม่มีแรงไม่มีความรู้สึกที่แขนและขา
เอาแล้วทำยังไงทีนี้
โรงพยาบาลสมุทรปราการก็เลยแจ้งกลับไปที่โรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมโรงพยาบาลแรกอะค่ะว่าจะรับคนไข้ไปรักษาต่อหรือไม่ถ้าไม่รับทางโรงพยาบาลสมุทรปราการจะรับรักษาเองเพราะว่าต้องผ่าตัดเชื่อมกระดูกคอโดยด่วน
ก็ปรากฏว่าอันนี้คุณชฎาธรเล่าว่าโรงพยาบาลสิทธิประกันสังคมเอกชนตอบกลับมาว่าจะรักษาเอง ก็เข้าใจว่าถ้าเกิดให้โรงพยาบาลสมุทรปราการรักษาเดี๋ยวต้องตามไปจ่ายตังค์ อาจจะรักษาเอง
ค่ะ
ก็เลยส่งรถพยาบาลมารับเอากลับไปแอดมิทที่โรงพยาบาลเอกชน
แล้วก็ผ่าตัดที่คอรวมถึงมีการเจาะคอด้วย
แต่รักษาได้1 เดือน
คุณอาก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 เมษายน
แพทย์ลงความเห็นสาเหตุการเสียชีวิตว่า
เกิดจากไขสันหลังบาดเจ็บอย่างรุนแรงและมีสภาวะแทรกซ้อนการติดเชื้อที่ปอด
เลยมาร้องขอความเป็นธรรม ว่ามันเกิดจากประเด็นการประเมินอาการวันแรกผิดพลาดล่าช้าหรือเปล่า ชฎาธรบอกว่าเมื่อโรงพยาบาลเอกชนเอาตัวอากลับไปรักษาเธอก็ไม่ได้ถามเพราะหมอพาตัวอาออกจากห้องฉุกเฉินทันที
ไปรับการผ่าตัดรักษาจนกระทั่งเนี่ยผ่านไปแล้วก็เสียชีวิต
สิ่งที่ติดใจก็คือ
ทำไมไม่รักษาตั้งแต่ครั้งแรกทำไมบอกแค่ว่าเอ็กซเรย์แล้วไม่มีอะไรทั้งที่
ทั้งที่คุณอาเนี่ย
แจ้งไปแล้วว่าแขนขามันชาผิดปกติตอนนั้นยังพูดได้อยู่ทำไมโรงพยาบาลยังให้กลับบ้านและมีการเคลื่อนย้ายขยับร่างกายมันมีผลต่อการรักษา
โรงพยาบาลเอกชนสิทธิประกันสังคมอีกแล้วเหรอเนี่ย
อาก็ไปนั่งเล่นคุยกับเพื่อนนี่แหละแล้วแกก็ลุกขึ้นแล้วแกก็เลยพลัดตกลงไปทีนี้กู้ภัยก็มารับไปที่โรงพยาบาล เอกชนแห่งนั้นเสร็จแล้วก็เขาบอกว่าเขาเอ็กซเรย์ที่สมองไม่มีเลือดข้างในสมองแล้วก็ปอดไม่ฉีกไม่อะไรเขาก็โทรให้ญาติไปรับกลับแต่ว่าระหว่างนั้นน่ะ อาเขาก็บอกว่าเขาขยับแขนไม่ได้เขาชาที่แขนที่เท้าก็คือขยับไม่ได้เลยแต่พยาบาลบอกว่าไม่เป็นอะไรให้กลับไปพักแค่ลิ้นถลอกหลานก็เลยหิ้วปีกกลับพาไปบ้านพี่สาวของอาค่ะพอดีลูกแกเป็นพยาบาลลงเวรมาพอดีก็เลยมาเช็คนะยกแขนขึ้นแกก็ปล่อยลงก็เลยรีบพาไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการเขาก็เลยพาไปซีทีสแกนก็พบว่ากระดูกคอข้อที่5กับข้อที่6อ่ะมันหักและทีนี้ มันก็เลยไปทับเส้นประสาทเขาก็เลยติดต่อกลับไปที่โรงพยาบาลประกันสังคมที่เอกชนแห่งนั้นเขาก็เลยมาขอรับกลับอยากขอความเป็นธรรมตรงที่ว่าการรักษาค่ะในขั้นตอนแรกอ่ะถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลแบบเช็คให้ละเอียดหรือว่าอะไรให้ถี่ถ้วนกว่านี้นะอาจจะไม่เสียชีวิตอะค่ะก็ติดใจตรงนี้
นี่ฮะ ขณะที่คุณเอกภพเหลืองประเสริฐสายใหม่ต้องรอดบอกวันนี้จะพาญาติไปพบกับกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้ครอบครัวคลายข้อสงสัย อาจต้องไปดูขั้นตอนรักษารวมถึงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ เพราะเชื่อว่าแพทย์ คงไม่ต้องการให้คนไข้เสียอยู่แล้ว ต้องไปดูว่าขั้นตอนตรงไหนผิดพลาด นี่ฮะทำไมไปโรงพยาบาลเอกชนประกันสังคมสิทธิประกันสังคมถึงไม่พบ
ค่ะ
แต่ไปโรงพยาบาลสมุทรปราการกลับเจอสาเหตุทันที อันนี้เดี๋ยวตามกันดู